ก้องธรณีมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถพยัคฆ์อรุณ
ที่เดิมเลยใครไปเป็นคู่ป้องซ้อมมั่งไฟต์นี้
ก็รุ่นพี่รุ่นน้องในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้สิงห์อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้ากับหกสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยสั่งรบ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเข่งมาต่อยเขายัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์อะไรสั่งรบ
ก็เขาฝีมือนะ
วันนี้มาเจอสั่งรบ
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ วางแผนมาครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวเนาะ
ใช่ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปที่นี่ครับ
รังสิตนี่เลยวันนั้นต่อยใคร
ใช่ ทัดครับทัด
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดไปคะแนนเหรอ
ใช่
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวท ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่อ๋อปล่อยไปต่อยแต่ที่ต่อยร้อยยี่สิบสองเนอะร้อยยี่สิบสองนี่เวทเราเลยไหม
ใช่ ครับ ครับ
เวทเราเลยเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ใช่ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดห้าจุดเจ็ดห้า
อ๋อก็เหมือนมาขยับร่างกายตอนเช้าเนาะ
ใช่
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เป็นร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาแจ้งเกิดนะ
ครับ ครับ
เอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครั้งครับ
คนจังหวัด
ยโสธร
เด็กยโสเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวยโสธรเชียร์ผมด้วยนะครับแรง
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะโชคดีครับไป
ครับ
ครับสังรบแดงพนมดงรักครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
อ่ามันสองอาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่มราชภัฏสุรินทร์ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลยและอย่างนั้นตอนนี้มีใครเป็นผู้ปกครองเรามั่ง
อ่านี่มีพี่วิ่งครับเพชรบ้านนอง
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆที่เรียนที่นั่นช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ยี่สิบปีครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่า
วันนี้จะต้องมาเจอกับสิงห์เนาะไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยสิงห์ยัง
ก็นิดหน่อย
เขา มวยสไตล์อะไรที่เราศึกษามา
ครับ
จำได้ปะ
ยัง
จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ไป
ต่อยตามสไตล์ไปมีอะไรจะแก้ไขวุ้นเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
อ่าไปอยู่อ้อมน้อย
ออมน้อยวันนั้นต่อยกับ
ยัง
จำได้ไหมเป็นไงชนะหรือแพ้
จำไม่ได้ ชนะคะแนนเฮ้ยชนะชนะน็อกครับ
ชนะคะแนนมา ชนะน็อกด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อกี้เขาไปชั่งแล้วเป็นไงบ้างเกินอยู่
เจ็ดสี่
จุดสี่เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
มัน สักแปดสิบเก้าสิบเลย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลคุมมากี่กิโล
สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสั่งรบ
วันนี้เต็มที่นะคู่เอกช่องทูอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม